อาเศียรวาทร้อยอักษรเป็นพรถวาย น้อมใจกายกราบกรานด้วยงานศิลป์ เนื่องวาระ วันพ่อแห่งธรณิน ขวัญบุรินทร์ร่มเกศประเทศไทย ตลอดระยะเวลาทรงครองราชย์ ไทยทั้งชาติปราดทุกข์สุขสดใส ทรงขจัดปัญหา บรรดาภัย ชนชาวไทย ได้มีพ่อ ก่อพอเพียง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง อยู่เป็นมิ่งขวัญประชา นราใส พระบารมีที่บำเพ็ญเป็นธงชัย บันดาลให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เด็กหญิงธารินี ภู่สุวรรณ นักเรียนโรงเรียนวัดพิจารณ์โสภณ พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดพิจารณ์โสภณ ตำบลโผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง